ดูว่าไพ่จะบอกอะไรนะ นี่ดูแบบง่ายๆเนี่ย ไพ่ความรัก พี่รักน้อง น้องรักพี่ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน จนสิ้นลมปราณ <laughs> หมอดูนะ คู่หมอเดานะ อันนี้ไพ่ความงาม มีความรัก นี่ลุ่มหลงเมามัวกิเลส นี่ไพ่แห่งความตาย พี่รักน้อง น้องรักพี่ เธอรักฉัน ฉันรักเธอ จนชั่วตราบนิรันดร <laughs> แต่ถ้าดูดูทั่วไปแล้วบอกว่าสถานการณ์เรื่องความรักไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราดูในทางธรรมะนะครับ คนคนนี้ถ้ามาดูดวงลักษณะแบบนี้นะครับ แก้ได้นะครับ อันนี้หมายถึง ความโอ่อ่านะครับ โอ่อ่าเฟ้อฝัน ความงาม ความรัก รักสวยรักงามนะครับ นี่กามคุณ กิเลสตัณหาเนี่ยชอบนักชอบหนา เนาะ นี่ไพ่สรุป ไพ่เดท ไพ่แห่งความตาย หมายความว่าถ้ามีสตินะ คนลักษณะแบบนี้ถ้ามีสติ ก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เสร็จแล้วก็ ให้ระลึกถึง ซากศพนะครับ ที่ตายแล้วนะ ไม่ว่าซาก ตายน้ำเหลือง ตายแขนขาดคอขาด ตายแล้วเน่าหนอนไซหนอนแซะนะทุกศพที่ตายแล้ว ให้ดูเป็นอารมณ์นะครับ เสร็จแล้วเมื่อดูเป็นอารมณ์ ก็จะ เข้า จิตก็จะ กิเลสตัณหาก็จะหมดลง และจะทำให้เกิดแสงสว่างทางใจนะครับ นี่แล้วแต่ความเชื่อนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ ขอบคุณนะครับ